เราแล้วว่าเขาเป็นคนทำทั้งสองครั้ง
อ๋อ อันนี้คือเราโทรติดต่อเขาเหรอคะผู้กำกับ
ใช่ใช่คือรอบแรกเนี่ยยี่สิบสองกันยาเนี่ยมันมันเป็นรถปิกอัพตู้ทึบใช่ไหมรถส่งของอ่ะมันมีทะเบียนอันนี้เราก็เช็คทะเบียนนู่นนี่นั่นใช่ไหมเอ่อคราวนี้ตอนแรกเราติดต่อเขาไม่ได้ช่วงช่วงกลางวันอ่ะนะช่วงช่วงเย็นนะโทรไปถึงรับสายอะไรเงี้ยก็คุยกันแล้วตอนหลังเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนทำมาสองเหตุการณ์นั่นแหละเขาน่าจะดูทีวีแล้วแบบผมดูแล้ว
อืม ครั้งแรกนี่คือเขา
เขา
เขามาทำอะไรอะคะผู้กำกับ ตรงนี้
เขาก็มาส่งของสองครั้งแหละ
อ๋อ เขาอยู่จังหวัดไหนอะคะผู้กำกับ
เขา อยู่ไกลไปนั่นเลยอยู่ไกลแถวอีสานไกล
อ๋อ เขาบอกไหมว่าเขามีเหตุการณ์อะไรชักจูงไปทำไมเขามาก่อเหตุแบบนี้
มันไม่ชักจูงเขาเขามาส่งของโซนพื้นที่แถวนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ส่งของก็พักเหมือนนอนอ่ะมีพักคอย
อา
เสร็จแล้วระหว่างกลางคืนแล้วก็ขับรถนู่นนี่นั่นวนไปเกิดมาชอบตรงนี้กันอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้ก็เลยมามีกิจกรรมกันแต่รอบแรกเนี่ยเขามีกิจกรรมในรถนะ
อ๋อ ค่ะ
รอบแรกเนี่ยเขาไม่ได้จะไปเจอมากหรอกแต่ว่ามันก็มีเสียงอะไรแง้มแง้มประตูอะไรมาเนี่ย
ค่ะ
อ่ามันเด็กแต่มีเด็กนั่งในร้านซักผ้าหลายคน
อืม
เขาก็ได้ยินเสียงแหละ <laughs> ร้องเงี้ยอะไรเงี้ยนะอันนี้หลังจากนั้นน่ะประมาณห้านาทีก็ไปเลยก็อาจจะเรียบร้อยแล้วไปเลย
อา
ก็ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเด็กเขาก็มาบอกไอ้เจ้าของร้านแล้วว่าเออมันเออมันมีอย่างนี้ด้วยใช่ไหมเจ้าของร้านเขาก็ดูกล้องแล้วมันรอบแรกเนี่ยมันไม่ชัดเพราะมันมันอยู่ในรถใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พอรอบหลังเนี่ยตุลาเนี่ยมันมาเนี่ยมันใช้รถส่วนตัวมาใช่ไหมมันก็ยังติดใจที่เดิมอยู่มันก็เลยมาตรงเนี้ยแล้วก็แต่นั้นตีสาม
ค่ะ อา
มันดึกมันก็คิดว่าเออเปลี่ยวโล่งๆใช่ไหมเพราะหนองจอกมันสามสี่ทุ่มก็ไม่ค่อยมีคนแล้ว
ค่ะ
มันมันมันไกลอ่ะว่าไงมันก็มันก็กะว่าคือมันต้องเข้าใจอย่างคือพวกนี้มันเป็นโรคจิตนะ
อืม
เออเขาเขาจะชอบความตื่นเต้นอะไรเงี้ยถ้ามีคนแอบดูหรืออะไรมันจะชอบใช่ไหม
ค่ะ
มันยิ่งมีอารมณ์ใช่ไหมอืมเราก็เราก็คิดว่าเขาก็คงอย่างนั้นแหละมาเคยมาแล้วก็คิดว่าตรงนั้นแล้วจุดตรงนั้นอ่ะมันลานจอดรถมันกว้างใช่ไหมแล้วไฟมันสว่างเขาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นจุดสนใจที่เขามีอารมณ์อ่ะนะครับมันเหมือนกระตุ้นอ่ะเหมือนมันกระตุ้นอ่ะหมอเขาบอกต้องไปพบแพทย์
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ แล้วเขา เขาไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่าเขาถ่ายคลิปไปเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ต
อ๋อไม่มีไม่มีคลิปไม่มีคลิปเขาไม่ได้มีคลิปอะไรไอ้ในกล้องที่เราดูนะมันกล้องจากร้านนะร้านซักผ้า
อืม ก็คือทำ
แต่ไม่มีแต่เขาก็มีกิจกรรมเขาปกติแหละเป็นความตื่นเต้นของเขาแต่ว่าเขาก็เขาก็บอกผ่านเรามาว่าเขาเขากล่าวขอโทษสังคมเขาสำนึกผิดใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
เขาเขาจะไม่ทำอีกแล้วเขาก็ทำไปเพราะขาดสติแล้วก็ทำไปคิดน้อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตัวเขาเองก็เป็นมีครอบครัวมีอะไรเงี้ยมีลูกมีอะไรเขาก็เลยประกาศขอโทษด้วยจะไม่ทำอีกอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็จะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วมาเสียค่าปงค่าปรับ
อืม
น่าจะในพรุ่งนี้ก็มาลืนอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณเนี้ยครับ
เขาเป็นคนส่งของทั้งคู่เลยถูกไหมคะผู้กำกับ
หมายหมายถึงไงนะ
เขาเป็นเออเขาทำงานส่งของกันทั้งคู่เลย
อ่าใช่ใช่เขามาวิ่งส่งของ
อ๋อเขาเขาเป็นเขาเป็นแฟนกันด้วยใช่ไหมคะไม่ได้เป็นแบบคนอื่น
ก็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 เขาเขาว่าเป็นแฟนกันเนี่ยประมาณนั้น
อ๋อโอเคค่ะผมกับขอบคุณค่ะ
ครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ